พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ใหม่ ธรรมกายของพระองค์โตขึ้นกว่าเดิม เป็นผลงานตั้งแต่ปราบมารภาคหนึ่ง คาบเกี่ยวกับภาคสอง ขอกล่าวรวมกันไปเลย เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่า การรบในระดับนิพพานต้องกระทำติดต่อกันมา เว้นไม่ได้เลย เพราะมารเข้าไปยึดอำนาจปกครองในนิพพาน การรบทุกสมัยมา เป็นการรบในระดับนิพพานทั้งสิ้น แม้ข้าพเจ้าก็ต้องทำอย่างนั้น ความเดิมมีอยู่ว่า แต่เดิมนั้นไม่มีการกระทบกระทั่งกันระหว่างมารกับพระ ต่างฝ่ายต่างอยู่ ต่างฝ่ายต่างไม่กระทบกระทั่งกัน ต่อมาธรรมภาคพระถูกยึดอำนาจก่อน โดยมารไม่ยอมให้ผู้ได้มรรคผลเข้านิพพานโดยกายมนุษย์ เพราะการเข้านิพพานโดยกายมนุษย์ที่เราเรียกว่านิพพานเป็นนั้น สอุปาทิเสสนิพพาน พระพุทธเจ้ามีฤทธิเดชมาก เกรงว่าอำนาจปกครองของตนจะต้องสูญเสียไม่วันใดก็วันใด เขาจึงมาตั้งกติกาใหม่ ให้เข้านิพพานโดยธรรมกายเท่านั้น คือให้กายมนุษย์ตายเสียก่อน แล้วให้ธรรมกายเข้านิพพาน นิพพานธรรมกายนี้ หลวงพ่อท่านเรียกว่า นิพพานตาย อนุปาทิเสสนิพพาน การเปลี่ยนแปลงในธาตุในธรรมต่อมา ก่อนนี้มีแต่นิพพานเป็น ผู้คนสมัยนั้นเป็นสุข เพราะพระปกครอง แม้การคลอดลูกก็เหมือนอย่างเราถ่ายอุจจาระ ต่อมามารเขายึดอำนาจปกครอง เข้านิพพานได้เพียงธรรมกาย ผู้คนเดือดร้อน อย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้ แม้คลอดบุตรก็ต้องผ่าท้อง เหตุเพราะมารปกครองนั่นเอง หลวงพ่อท่านเล่าว่า นิพพานเป็น ท่านมีกายมนุษย์ มีความแข็งแรง ประดุจปูมีกระดอง ส่วนนิพพานธรรมกาย ไม่แข็งแรง ประดุจปูนิ่ม ธรรมภาคมารแข็งแรง กว่าธรรมภาคพระ พูดให้ง่ายก็คือ พระแพ้มาร นิพพานเป็นของเรามีจำนวนน้อย นิพพานธรรมกายของเรามีมาก เหตุที่เรามีนิพพานเป็นน้อยนี่เอง จึงสู้เขาไม่ได้ นิพพานมีจำนวนเท่าไร มีมากกว่าเมล็ดทรายในท้องมหาสมุทรทั้งสี่ คำว่า มหาสมุทรไม่ได้หมายความว่า มหาสมุทรในภูมิศาสตร์ที่เราเรียน แต่เป็นมหาสมุทรอยู่รอบเขาพระสุเมรุ ชื่อ ปีตสาคร คีระสาคร พลีกะสาคร และนินระสาคร ธาตุธรรมสามฝ่าย ธรรมภาคพระ มีธรรมกายสีขาว ธรรมภาคมารมีธรรมกายสีดำ ธรรมภาคกลางคือบุญก็ไม่ใช่ มารก็ไม่เชิง มีธรรมสีตะกั่ว และมีสีนานา ธรรมสามฝ่าย มีความเห็นไม่ตรงกัน พระบอกว่าทำบุญไม่ทำบาป ทำใจให้ใส จึงจะเป็นสุข มารเขาว่าต้องทำบาป ทำใจให้ขุ่น จึงจะเป็นสุข ส่วนธรรมภาคกลางบอกว่า ทำทั้งบุญทั้งบาป จึงจะดี พระปกครองส่งผลให้เป็นสุข มารปกครอง ส่งผลให้เดือดร้อน ภาคกลางปกครอง มีสุขรักคนปนทุกข์กันไป ต่างฝ่ายต่างมีพระพุทธเจ้า ต่างฝ่ายต่างมีอำนาจปกครองในสัตว์โลก ธรรมภาคพระเห็นธรรมภาคมารปกครองสัตว์โลก สัตว์โลกมีแต่เดือดร้อน รบราฆ่าแกง ของแพง ฝนไม่ตก เกิดสงคราม และอื่นๆ พระก็ลงมาช่วย แต่ถูกภาคมาร เขาขัดขวาง พระไม่ยอม มนุษย์เดือดร้อนเหลือเกิน การยึดอำนาจปกครอง จึงมีมาตั้งแต่บัดนั้น กี่ปุเรภพชาติแล้วก็ไม่รู้ การยึดปกครองอำนาจในธาตุในธรรม ธรรมภาคมารยึดหมด เวลาเราฝึกเจริญภาวนา อาราธนาให้พระองค์มาบังเกิดในกาย วาจา ใจของเรานั้น พระองค์ลงมาได้บ้าง ไม่ได้บ้าง เหตุที่มาไม่ได้ เพราะมารเขาขัดขวาง เมื่อเราฝึกธรรมกายเป็นแล้ว เราฝึกเข้านิพพาน เห็นธรรมกายของพระองค์ขาว เรากราบที่ไหนได้ กายละเอียดของพระองค์ถูกมารซ้อนกายอยู่ กายนอกเราเห็นขาว แต่ข้างในไม่ขาว หลวงพ่อท่านพูดว่า เป็นคำทางวิชาธรรมกายว่า มารเขาเอิบอาบ ปนเป็น สวมซ้อน ร้อยไส้ ทำให้พระองค์หมดกำลัง ไปไหนมาไหนไม่ได้ จากนิพพานหยาบไปเรียนความรู้นิพพานละเอียดไม่ได้ ไปมาหาสู่กันไม่ได้ อ่านปราบมารภาคหนึ่ง จะทราบละเอียด การรบนั้นเรารบเพื่ออะไร เพื่อเอาเอกราชของเราคืนมา การอยู่ใต้ปกครองของเขา ก็เหมือนประเทศราชที่เราเห็นในโลก มีอะไรเขาก็เอาไปหมด เป็นเมืองขึ้นของเขาแล้ว ไม่มีอะไรเหลือทั้งนั้น ประเทศราชสูญเสียหมดทั้งสิ้น แต่เอกราชในทางธรรมยิ่งกว่านั้น พระพุทธองค์ทรงสร้างบารมีมาแล้ว นับชาติไม่ถ้วน กว่าจะได้ดวงบารมีเป็นพระพุทธเจ้า แปลว่าเหน็ดเหนื่อยปานใด เมื่อถูกภาคมารปกครอง มารเขาก็มาแย่งเอาไปหมด ดวงบุญ ดวงบารมี ดวงรัศมี ดวงกำลัง ดวงฤทธิ์ ดวงอำนาจ ดวงสิทธิ์ ดวงสิทธิเฉียบขาด ดวงสมบัติ ดวงคุณสมบัติ ดวงความสำเร็จ มารเขามาเอาไปเกือบหมด เหมือนหนึ่งเราแพ้สงคราม ผู้แพ้คือเชลย ต้องถูกเขาบังคับ สมบัติของผู้แพ้ ผู้ชนะกวาดเอาไป เหมือนกรุงศรีอยุธยาแพ้พม่า พม่าเขาก็กวาดเอาทรัพย์สินของเราไป เมื่อพระพุทธองค์เป็นอย่างนี้ กลับมาดูพวกเราบ้าง ทิพย์ พรหม อรูปพรหม จักรพรรดิกายสิทธิ์ มนุษย์โลก แทบไม่มีอะไรเหลือ ที่มีค้างอยู่บ้าง ก็เป็นกากเป็นเดน เป็นอย่างนี้ทั้งหมด ทุกโลกและทุกภพ แต่เราไม่รู้ ข้าพเจ้าก็ไม่รู้ รบไปรบไป และไปเห็นเข้า อะไรหนอ ดวงขาวๆ ทำไมม่านเขามีได้ ถ้าทำท่านบอกเราจึงรู้ เราใจหายหมด ศึกษาจะต้องไปติดตามเอาคืนมาให้ได้ทั้งหมด ถ้าทำท่านสั่ง เราก็มานั่งคิด นึกตรอง ว่าเราจะลบโดยใช้วิชาอะไร ใครจะบอกวิชาเรา เมื่อไหร่เราจึงจะชนะ ถ้าไม่ชนะ เราก็ตกเป็นเมืองขึ้นของมาร นี่คือภารกิจของข้าพเจ้า นี่คือหน้าที่ของข้าพเจ้า ศึกษาระวังอย่าให้แพ้ ถ้าศึกษาชนะ ก็ชนะกันหมด ถ้าศึกษาแพ้ ก็แพ้กันหมด หลวงพ่อท่านกำชับอย่างนี้ ความหวังของหลวงพ่ออยู่ที่ศึกษาคนเดียว หลวงพ่อรับสั่งอย่างนี้ ข้าพเจ้าน้ำตาไหล มันไหลของมันเอง ข้าพเจ้าเป็นชาย ไม่ใช่คนขี้แย ทำไมหลวงพ่อตั้งความหวังแก่เรา เราเป็นคนมีกิเลส เราไม่มีความรู้อะไร เสียงของหลวงพ่อก้องอยู่ในหู ตั้งใจทำวิชาถวาย ไม่ทิ้งธุระ ราชการก็ตัด ส่วนตัวก็ตัด งานสังคมตัดหมด รายได้พึงจะมี เนื่องจากเราไม่มีฐานะ ตัดออกด้วย สู้กันให้สุดๆไปเลย เอาชีวิตไปเดิมพันกันแล้ว กลัวหลวงพ่อจะเสียพระทัย กลัวหลวงพ่อจะผิดหวัง ตั้งใจทำวิชาถวายแก่พระองค์ จะเอาชีวิตบูชาพระองค์ เกิดมาชาตินี้ไม่มีอะไรกับเขา จะเอาเงินก็ไม่พอ จะเอาสมบัติก็ไม่มี มีแต่เงินเดือนที่เลี้ยงชีพ ตราบเท่าทุกวันนี้ อย่ากระนั้นเลย จะขอเอาชีวิตบูชาพระองค์ ผมคนเดียวนี่แหละ สู้มารทั้งปวงได้ ถ้าผมตายก็แปลว่าผมแพ้เขา ถ้าผมไม่ตายก็แปลว่าผมชนะ กำลังใจมาจากไหนไม่ทราบ มันคิดอย่างนี้ แต่ไม่บอกลูกเมีย กลัวเขาเป็นห่วง ที่เคยต่อล้อต่อเถียงกับพระองค์นั้น วันหลังเราจะกล่าวอุจโยโทษต่อพระองค์ เพื่อให้พระองค์ดีพระทัย การรบดำเนินมาด้วยดี ถ้าจะให้ดีต้องเปิดอ่านบันทึก สาระที่จะกล่าวต่อไปนี้ เลือกเอาแต่ที่ควรเปิดเผยเท่านั้น